และพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลก็หาเสียงอะไรไว้บ้างล่ะเอาเมื่อวานคุณสุรินทร์ทิพย์ให้ดูแล้ววันนี้เอามาให้ดูอีก เดี๋ยวจะเปิดทุกวันดีไหมจนกว่าเขาจะทำ ข้อแรกครับแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นบาทครับวันนี้เข้าไปในโซเชียลเลยครับทุกคนถามหาหมื่นบาทยังไม่เข้าบัญชีนะครับคุณเศรษฐาไอ้เด็กเขารอให้โอนอยู่แล้วเนี่ยนะหนึ่งหมื่นบาทนี่บางคนไปถามหาร้านค้าแล้วนะฮะว่ามีร้านไหนรับบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปใช้หมื่นหนึ่งนะฮะชาวบ้านเขารออยู่แม้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะเตือนแล้วนะครับภาคเอกชนจะเตือนแล้วว่าเงิน สี่ห้า แสนล้านเนี่ยเขาจะเอามาจากไหนคนละหมื่นละหมื่นเนี่ยถ้าไม่กู้งบประมาณมันไม่พออยู่แล้วครับก็จับตาดูว่าจะเอามาจากไหนและจะทำได้เมื่อไหร่ที่ดินทำกินนี่อันนี้สำคัญครับค่าแรงหกร้อยบาทนี่แล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าหมายเหตุไว้มาก่อนตัวเล็กหน่อยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ละภายในปีสองห้าเจ็ดศูนย์ครับอีกกี่ปีปีนี้ปีอะไรนะปีหกหกอีกสี่ปีข้างหน้าใช่ไหมฮะปีสองห้าเจ็ดศูนย์นี่ก็หาเสียงแบบนี้ได้ครับการเมืองสมัยนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าผมว่าผมจะตั้งพรรคแล้วก็จะหาเสียงนะมีนโยบายเออค่าแรงวันละ หกหมื่น ดีไหมฮะภายภายในร้อยปีข้างหน้าเออแล้วก็หาเสียงไปในอนาคตก็ได้กกตก็ไม่เห็นว่ายังไงนะฮะเอ้าเกณฑ์ทหารสมัครใจนี่ดีไหมฮะ ต่อไปนี้เนี่ยไม่บังคับและสมัครใจราคาสินค้าเกษตรผมจำได้ป้ายที่มีหน้าคุณอุ๊งอิ๊งใช้คำว่าอะไรนะขึ้นยกแผงเอออย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็บรรดาเกษตรกรก็ต้องชอบเรื่องนี้นะครับราคาขึ้นยกแผงแก้ปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้นะครับนำสันติสุขกลับคืนมาเอากัญชานะครับโอ้มีภูมิใจไทยร่วมไม่พูดถึงกัญชาไม่ได้หรอกครับไม่พูดเดี๋ยวคนก็ถามสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพและเรื่องสำคัญที่สุดแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่จะต้องจับตาแล้วครับว่าพรรคเพื่อไทยจะแก้รัฐธรรมนูญออกมาในรูปแบบไหน